สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องทัวริซึมนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศไปเดินป่าชมทะเลหมอกกันบ้างนะครับผม สำหรับเส้นทางที่เราจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปคือ เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานที่ดอยอินทนนท์นะครับ เส้นทางจะเป็นยังไงทะเลหมอกจะปังขนาดไหนเชิญเพื่อนๆรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับผม
ว้าพอไหม
พร้อมค่ะ กี่โลนะ
วันนี้ได้เดินจริงแล้ว หลังจากที่เมื่อวานเฟล
ได้เดินจริงแล้ว ได้เดินจริงแล้ว
เย่
เย้
ไป
ว้า
นี่นะครับ เปิด6 โมงปิด4 โมงเย็นนะครับผม
ทุกคน
อุณหภูมิบนยอดดอยอินทนนท์เช้าวันนี้นะครับ ตรงกิ่วแม่ปาน 10 องศานะครับผม ตรงนี้มาติดต่อนะครับ ค่าไกด์ ราคาบริการ แล้วเราก็จะมาลงชื่อตรงนี้นะครับผม เย่น้องคือไกด์ของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อพรค่ะ
น้องพร วันนี้น้องพรจะพาเราเดินเที่ยวกิ่วแม่ปานนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราจะ
ช่วยแนะนำนิดนึง
ค่ะระยะทางของเราจะมีทั้งหมด2กิโล3 3กิโล200 เมตรนะคะ
ครับ
กิโลเมตรที่1เราจะเดินขึ้นจากจุดที่1ไปถึงจุดที่8นะคะกิโลเมตรที่2เราจะเดินจากจุดที่8ลงถึงจุดที่13ค่ะจากจุดที่13ถึง15เราก็จะเข้าป่าค่ะ
โอเค
ไปเลยนะคะ
โอเคครับ รบกวนน้องพาไปนะครับผม
เอาเลยใช่ไหม
พอเดินเข้าป่ามาหนาวเลยอะ
ไม้ใหญ่มาก
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อย
<laughs>
ยอ ใครเขาเหนื่อยกัน
พอกดถ่ายวิดีโอปุ๊บไม่เหนื่อยเลย
จุดที่3นะคะป่าต้นน้ำค่ะ
อันนี้คือต้นน้ำเลยใช่ไหมครับ
อยู่ข้างบนนี้ค่ะ
อืม เราเดินมาถึงน้ำตกลานเสด็จนะครับ <coughs> เย้สวย เดินเข้ามาไม่ไกลนะครับไม่ถึง 500 เมตรดีก็เราก็จะเจอน้ำตกนะครับผมนักท่องเที่ยวเพียบเลย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายน้ำตกให้ดู
ปกติไกด์ก็ไม่อยากให้เสียเวลาหรอกแต่ว่าไหนๆก็มาละ มาแล้วคะ
ว้าต้นใหญ่มาก
หายใจเป็นไอเลย
ไกลครับอีกทีที่เมื่อกี้
อีกนิดเดียวเราก็จะออกทุ่งหญ้าแล้วนะคะ
เย้น้องพรเราจะพาเราออกทุ่งหญ้าแล้วนะครับ
ตามมาเลยค่ะ
หลังจากเดินในป่าละเมาะ เขาเรียกว่าป่าละเมาะไหมเนี่ย
ไม่รู้ป่าดิบชื้น
เหมือนจะป่าดิบชื้นนะครับ
ค่ะ
บนนี้ สังเกตจากตะไคร่
มันจะเป็น
ที่ขึ้นตามต้นไม้นะครับ
ป่าดิบชื้นทั้งหมดค่ะ ถึงแล้วค่ะ
น้องพรอีกเทคครับ
<laughs> นี่นะคะทุ่งหญ้าของเรา ถึงแล้วนะคะ
กดถ่ายไม่ทัน
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
เย้
ไม่
ว้า
มีหมอก
เรากำลังจะเดินไป ดูทะเลหมอกตรงจุดไฮไลท์ของ เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานนะครับ ว้าสวยมากครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวของเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานนะครับ ทะเลหมอกแน่นๆเลย อยากให้เพื่อนๆมากันนะครับ โอ้ ข้างล่างเมฆนี่คืออำเภอแม่แจ่มทั้งอำเภอนะครับผมใช่ไหมครับไกด์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขตของอำเภอแม่แจ่มจะอยู่ด้านล่างที่เมฆบางนะคะ
เป็นแอ่งของแม่แจ่มเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วิดีโอสิ ฮัลโหล ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับจุดชมวิว
จุดเช็คอินกิโลเมตรที่1
กิโลเมตรที่1เหรอ
อ่ะฮะกิโลเมตรที่1ของเส้นทางธรรมชาติกิ่วแม่ปานค่ะ
เย่ แล้วอีกกี่กิโล
2อีก2กิโลถ้าเกิดว่าเราจะเดินเป็นวงกลมนะคะแต่ว่าจากตรงนี้ ถ่ายรูปแล้วก็เดินย้อนกลับทางเดิมก็ได้ค่ะ
ทะเลหมอกด้านหลังสวยมากนะครับ นี่ติดมือติดมือนี่เปลี่ยนมือหน่อย โอ้ เราออกจากจุดชมวิวตรงกิ่วแม่ปานนะครับเดินอ้อมเป็นวงกลม
สัญญาณก็ดีด้วย <laughs> สัญญาณก็ดีด้วย
ทำอะไรกันสองสาว
ดูสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ
ไม่ได้เชื่อมต่อ
<laughs>
<laughs>
สวยไหมคะ
ต้นกุหลาบพันปีนะครับ
ประทับใจนะคะ คนที่มาเช้าก็จะประทับใจนิดหน่อยค่ะ
สวยมากเลย
ก็สวยมากเลยนะคะ
ไกด์ชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวดิ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะไกด์จะได้หลายรอบ
น้องพรหันมาดิ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะไกด์จะได้หลายรอบ
โอ้หลายรอบรอบละกี่บาท
รอบละแค่200 บาทเองค่ะ
หักเข้ากองกลางไหม
หักค่ะ
หักกี่บาท
20 บาทค่ะ
สรุปก็คือหนึ่งรอบ
สรุปก็คือหนึ่งรอบไกด์จะได้อยู่180 บาทนะคะ
นักท่องเที่ยวเพื่อนๆ FC
มากันเยอะๆนะคะ นี่กุหลาบพันปีค่ะใกล้จะบานแล้วค่ะ
เย้ วิวอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆมาเถอะ200 บาทเองโคตรถูก
ใช่ค่ะโคตรถูกค่ะ
มาอุดหนุนไกด์ด้วยไกด์น้องพรน่ารักมาก
ไกด์
คุยเก่งเก่ง
ตอนแรกก็คุยเก่งนะคะถ้ามันเจอทางขึ้นเขามันเหนื่อยค่ะ
<laughs> ทำไมเขาถึงเรียกว่ากิ่วครับ ไกด์น้องพร
ไกด์ไม่พูดเลย
ทำไมไม่พูดอะเมื่อกี้ก็พูดแบบเมื่อกี้สิ <laughs> นี่ครับเรามาถึงแล้วกิ่วแม่ปานเมื่อกี้ไกด์เขาบอกว่าอะไรนะเป็นคอคอดระหว่าง
ลงเลยนะคะ
เชียงใหม่ ไม่ใช่ดิระหว่างดอยอินทนนท์กับแม่แจ่มด้านล่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ไกด์เขิน
เต็มคาราเบลเลยค่ะ
ไม่เพิ่งกดอีกที
อีกแล้ว <laughs> ต้องไถเต็มคาราเบลเลยนะคะ
อ้าว อันนี้ต้นอะไรครับไกด์
ต้นไม้ค่ะ
<laughs>
ต้นที่ใหญ่ที่สุดในอินทนนท์ค่ะ ต้นนี้นะคะ
สรุปต้นอะไร
ต้นไม้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มายืนตรงนี้สองคนนะคะเดี๋ยวไกด์พายุให้ค่ะ
ไกด์แจ้งว่าอีก300 เมตรนะครับเราจะออกแล้ว
แต่รู้เลยว่าไกด์ไม่ได้หลอกกัน
ไม่รู้หลอกหรือเปล่า
เหนื่อยนิดเดียวค่ะ
อีกนิดเดียว
เขาบอกว่าคนเชียงใหม่นิดเดียวโกหกเมื่อกี้ก็นิดจ้าขอบคุณจ้า
เย้ เราถึงทางออกแล้ว
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะสนุกมากเลยค่ะ
ขอบคุณไกด์คนสวยด้วยนะครับน้องพรนะครับ
มากันเยอะๆนะคะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับมาอุดหนุนไกด์
ค่ะ เกี่ยวแม่ปานค่ะ มากัน100 คนเลยนะคะ
เย้ น้องพรน่ารักมาก เหนื่อยนิดนึงครับ แต่ก็ดี วิวสวยนะครับ อยากให้เพื่อนๆมากันนะครับ สวยมากจริง โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บของ ที่เต็นท์แล้วลงจากดอยนะครับผมไงเดี๋ยวเจอกันครับ ว้าทุกคนดู ต่างจากตอนที่เราเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ ว้าดี
ครับ
เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกมาก
วิวสวย
ข้างในสวยมากกิโลเมตรที่1ตอนแรกเขาบอกว่ากิโลเมตรที่1อ่ะเหมือนจะเป็นไฮไลท์เพราะเป็นจุดชมวิวที่เราเห็นวิวแบบ180องศาค่ะ
ใช่
แต่ว่าพอเราตัดใจเดินไปต่ออีก2กิโลเมตร มันมีจุดที่สวยกว่านั้นหลายจุดมาก ต้องไป
ต้องไป ต้องมา ต้องมา หากาแฟกินกันดีกว่า
แล้วออกมาได้เห็นอะไรแบบนี้ด้วย
ไม่ไหวแล้ว โหดูดิ
ขึ้นมาพอดี
อย่างดี
อย่างดี
ดีเกิน
หิวแล้วด้วย
ไปโอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวหาอะไรลองท้องกันก่อน แล้วเดี๋ยวไปเก็บเต็นท์
ครับ
ไป
ก็จบลงไปแล้วนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ เนาะเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานนะครับ อยากให้เพื่อนๆที่มาเที่ยวดอยอินทนนท์นะครับ ได้ลองไปเดินในเส้นทางนี้ดูนะครับ ระยะทางประมาณ 3 กิโลนิดๆ แต่วิวสวยงามอลังการมากเลยนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะถ้าพวกเราไปเที่ยวที่ไหนสวยๆเราก็จะได้ถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ